สวัสดีค่ะ ดิฉันกรณพันธ์ หาญบรรณสอนนะคะ ดี เอ็กซ์ Expert รุ่นที่ หนึ่ง ปัจจุบันทำงานอยู่ฝ่าย ไอ ที ของบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็อยากจะมาแชร์มุมมองว่าเราจะสามารถปรับตัวให้อยู่รอดได้อย่างไรในยุคดิจิทัล เพราะมาถึงวันนี้ค่ะ เราคงปฏิเสธไม่ได้แล้วนะคะว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคของดิจิทัลอย่างแท้จริง จริงๆ แล้วคำว่าดิจิทัลนะคะ มันเกิดขึ้นมานานมากแล้ว ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีเครือข่ายที่ชื่อว่า ARPANET ขึ้นมา ซึ่งเป็นของกระทรวงกลาโหมประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ตอนนั้นนะคะ วัตถุประสงค์ในการสร้างเครือข่ายเนี่ยขึ้นมา ก็เพื่อที่จะใช้ในการปฏิสัมพันธ์กันทางทหาร แต่หลังจากนั้นนะคะ มันก็ได้พัฒนาจนกลายมาเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นั่นก็คือเปลี่ยนจากโลกออฟไลน์สู่โลกออนไลน์ เปลี่ยนจากการที่เราส่งจดหมายติดสแตมป์มาเป็นการส่งจดหมายผ่านอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่าอีเมลนะคะ แล้วก็เริ่มมีการใช้เว็บไซต์แทนโบรชัวร์มากขึ้น แต่ตอนนั้นนะคะเราอาจจะยังรู้สึกว่ามันไม่มีผลกระทบกับเรามากนัก เพราะในสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ได้ก้าวหน้ารวดเร็วเหมือนกับในปัจจุบันนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันจึงเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วมันก็ทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะปรับตัวได้โดยอัตโนมัติ แต่เราเพิ่งเริ่มรู้สึกถึงผลกระทบของดิจิทัลอะค่ะ ก็เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะคะ โดย digital wave ลูกแรกที่เข้ามาทำให้ธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยถูก disrupt ไป นั่นก็คือธุรกิจกล้องฟิล์มนะคะ ที่ถูกแทนที่ด้วยกล้องดิจิตอล แล้วทำให้บริษัทโกดักอะค่ะถูกฟ้องล้มละลายไปในปี สองพันสิบสอง ทั้งๆที่จริงๆแล้วนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามอะค่ะ ได้มีการคิดค้นกล้องดิจิตอลตัวแรกขึ้นมานะคะ โดยวิศวกรที่ชื่อว่าสตีฟแซสัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นวิศวกรของโกดักเอง และโกดักก็ได้ทุ่มเงินหลายพันล้านเหรียญนะคะ ในการที่จะพัฒนากล้องดิจิตอล แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆอะค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังตอนท้ายนะคะ และจากวันนั้นถึงวันนี้ค่ะ เราจะเห็นว่ามีหลายธุรกิจนะคะ ถูก disrupt ไปเรื่อยๆ โดย stage disruption หรือที่เราเรียกว่าขั้นบันไดของการถูก disrupt ตอนนี้มี ห้า ขั้นแล้วนะคะ โดยขั้นแรกอะค่ะ ก็คือการที่โกดักถูก disrupt ด้วยกล้องดิจิตอล ส่วนขั้นที่สองนะคะ เราจะเรียกว่า Internet Infrastructure นั่นก็คือการที่อินเทอร์เน็ตเชื่อมคนทุกคนบนโลกเข้าด้วยกัน ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ หลายคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้มันเป็นไปได้แล้วนะคะ ทำให้เกิดสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไลน์ หรือว่า Twitter แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็โทรทัศน์ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะนิยมอ่านหนังสือพิมพ์ตอนเช้า หรือว่ารีบกลับไปดูทีวีตอนเย็น หรือว่าดูหนังในโรงภาพยนตร์ แต่เมื่อโซเชียลมีเดียเข้ามานะคะ มันทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไป เราหันมาใช้สื่อโซเชียลมีเดียแทน เพราะมันสะดวกแล้วก็รวดเร็ว เราอยากจะอ่านข่าวดูหนัง หรือว่าดูทีวีย้อนหลังตอนไหนก็ได้ โดยที่ไม่จำกัดสถานที่แล้วก็ไม่จำกัดเวลา และที่สำคัญเลยนะคะก็คือว่าสื่อโทรทัศน์ในสมัยก่อนนะคะมีรายได้มาจากการที่ขายโฆษณา เมื่อคนดูทีวีน้อยลง โฆษณาก็น้อยลงนะคะ และที่สำคัญคือในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ คือใครอยากจะตัดคลิปทำวิดีโอ หรือว่าจะทำ ad โฆษณา ตอนไหนยังไงก็ได้ และสามารถที่จะโพสต์บนโซเชียลมีเดียได้ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจ้างสื่อในการทำโฆษณาหลักแสนหลักล้านนะคะ เพราะฉะนั้นสื่อเองก็ต้องมีการปรับตัว โดยการหันมาใช้โซเชียลมีเดียเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจของตัวเองเช่นเดียวกัน ที่สำคัญก็คือจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโมเดลทางธุรกิจ เพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในยุค Digital นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในยุค Internet Infrastructure ที่เป็นขั้นที่สองนะคะ เราจะเห็นว่ามีการทำธุรกรรมออนไลน์เกิดขึ้น คนนิยมซื้อของออนไลน์มากขึ้น แล้วก็ทำให้อาชีพแม่ค้าออนไลน์อะค่ะ กลายเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยม นอกจากนี้ค่ะ ก็จะมีแพลตฟอร์มการซื้อขายขนาดใหญ่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่า e-commerce ไม่ว่าจะเป็น Alibaba Lazada หรือว่า Amazon นะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มพวกนี้ค่ะ มีรายได้จากการขายสินค้ามูลค่ามหาศาลนะคะ และในขณะที่ธุรกิจใหญ่ๆ อย่างธนาคารนะคะ ก็เริ่มรู้สึกถึงผลกระทบ และได้มีการปรับตัวมาตั้งแต่เมื่อ ห้าถึงหก ปีที่แล้วนะคะ โดยบางธนาคารมีการลงทุนจำนวนหลายพันล้านเพื่อที่จะทำ Digital Transformation และทำให้เราอะค่ะได้เห็นบริการทางการเงินใหม่ๆเกิดขึ้น มีการลดสาขา ลดการใช้เงินสด แล้วหันมาใช้ Mobile Banking แทน และมีการคาดการณ์กันนะคะว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยจะกลายเป็นสังคมไร้เงินสด หรือว่า Cashless Society ในที่สุดค่ะ ส่วนขั้นที่สามนะคะของ Stage Disruption นั่นก็คือ Disruptive Business Model เราจะเห็น Business Model ใหม่ๆเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Uber หรือว่า Airbnb ซึ่งธุรกิจพวกนี้ค่ะ เกิดขึ้นมาเพราะว่าจะช่วยแก้ปัญหาของธุรกิจเก่าๆ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของแท็กซี่อะค่ะ ปัญหาเดิมๆที่เราเคยเจอนะคะ นั่นก็คือการเรียกแท็กซี่ยาก ถูกปฏิเสธจากแท็กซี่ แล้วก็การเดินทางอาจจะไม่ค่อยมีความปลอดภัยนะคะ แต่ธุรกิจใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาอย่าง Uber Grab Taxi หรือว่า ไลน์ Taxi อะค่ะ เราสามารถที่จะเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย นั่นหมายความว่าเราสามารถรู้ข้อมูลของคนขับแท็กซี่ รู้ว่าเขาจะมารับเราตอนไหน จะไปถึงที่หมายเวลาไหน แล้วก็รู้ค่าใช้จ่ายล่วงหน้านะคะ และแน่นอนก็คืออย่างธุรกิจไฟแนนซ์ที่เราได้พูดถึงไปแล้วนะคะ จากเดิมอะค่ะ โมเดลธุรกิจก็คือการแข่งขันระหว่างธนาคารกับธนาคาร แต่ในปัจจุบันนะคะ มีผู้เล่นหน้าใหม่ หรือว่าผู้ให้บริการรายใหม่เกิดขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Pay True Money AirPay ซึ่งธุรกิจพวกนี้ค่ะ มีข้อมูลของลูกค้ามากกว่าธนาคาร แล้วก็สามารถรู้พฤติกรรมของลูกค้าได้มากกว่าธนาคารด้วยซ้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Ant Financial ซึ่งเป็นของ Alibaba นะคะ เขาทำธุรกรรมทางการเงินแบบครบวงจร และสามารถให้ลูกค้าค่ะ กู้เงินได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น สาเหตุก็เพราะว่าเขามีฐานข้อมูลลูกค้าของ Alibaba อยู่แล้ว ซึ่งฐานข้อมูลนี้รู้พฤติกรรมของลูกค้า รู้ว่าลูกค้ามีความเสี่ยงขนาดไหน และมีความสามารถทางการเงินมากแค่ไหนนะคะ จึงทำให้ปัจจุบันนะคะ Ant Financial กลายเป็นบริษัท FinTech ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจีน และมีมูลค่าทางการตลาดสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่าธนาคารเองก็ต้องมีการปรับตัวอย่างหนัก โดยการที่เปลี่ยนโมเดลทางธุรกิจ จากการที่เคยแข่งขันกัน ก็หันมาจับมือกัน และหาบริการหรือ service ใหม่ๆ มาให้กับลูกค้าของตัวเองนะคะ อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาที่ผ่านมา เอส ซี บี นะคะ ก็ได้ออก service ใหม่ที่ชื่อว่ามีตังนะคะ เพื่อที่จะให้พนักงานที่มีบัญชีเงินเดือนของ เอส ซี บี อะค่ะ สามารถที่จะเบิกเงินสดล่วงหน้าได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะคะ อันนี้คือการปรับรูปแบบใหม่ของธุรกิจธนาคาร ส่วน Stage Disruption ขั้นที่ สี่ นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ ไอ โอ ที แล้วก็ Internet of Things เราจะเห็นว่าเริ่มมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถเก็บข้อมูลการออกกำลังกายหรือว่าสุขภาพของเราได้ และนำมาใช้ในการให้บริการต่างๆนะคะ ส่วนยุคที่ ห้า นั่นก็คือเรื่องของ เอ ไอ แล้วก็ Machine Learning นะคะ โดยเราจะเห็นว่ามันเริ่มก้าวเข้ามาแล้ว โดยมีบริษัทบางบริษัทพยายามที่จะนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในธุรกิจของตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ และสำหรับธุรกิจประกันนะคะ ที่ดิฉันทำงานอยู่ก็กำลังจะถูก disrupt ไปเช่นเดียวกัน เพราะว่าโมเดลทางธุรกิจแบบเดิมๆอะค่ะ ทำให้ผู้เอาประกันหรือว่าลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าการซื้อประกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อน ที่สำคัญเลยก็คือ หลายคนไม่ชอบธุรกิจประกัน เพราะว่าไม่ชอบที่ตัวแทนมาตื้อเพื่อที่จะขายประกันนะคะ ดังนั้นบริษัทประกันหลายๆ บริษัทก็พยายามที่จะเริ่มปรับตัวโดยการเข้ามาแข่งขันในโลกของดิจิทัลหรือว่าโลกออนไลน์มากขึ้น และจากการที่เคยแข่งขันกันเองเพื่อที่จะก้าวเข้ามาเป็นอันดับต้นๆของธุรกิจอะค่ะ ตอนนี้บริษัทหลายๆ บริษัทก็พยายามที่จะร่วมมือกัน เพื่อป้องกันผู้เล่นรายใหม่ที่จะเข้ามาแข่งขันในธุรกิจนี้เหมือนกับที่ธนาคารได้เจอนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ได้มีการร่วมมือกับโรงพยาบาลในการที่จะให้บริการการเคลมที่สะดวกและรวดเร็วขึ้น หรือการที่นำอุปกรณ์ ไอ โอ ที เข้ามาใช้อย่างนาฬิกาดิจิทัลที่สามารถจะเก็บข้อมูลสุขภาพหรือการออกกำลังกายของผู้เอาประกันได้ เราก็นำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณา เพื่อที่จะลดเบี้ยประกันให้กับลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้คือโมเดลธุรกิจใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับธุรกิจประกันนะคะ ค่ะ และจะเห็นได้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจไหนก็ตามนะคะ หากไม่มีการปรับตัวค่ะ เราก็อาจจะถูก disrupt ไปเหมือนกับที่โกดักเคยเจอก็ได้นะคะ และจากผลกระทบต่างๆในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ เราจะเห็นว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนที่ทำให้พฤติกรรมหรือความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เราจะเห็นว่าผู้บริโภคต้องการความสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น และมีความจงรักภักดีกับแบรนด์น้อยลง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะซื้อเสื้อผ้าออนไลน์สักชุดหนึ่ง เราก็แค่เข้าไปใน Instagram เลือกชุดที่เราอยากได้ เราจะเห็นว่ามีร้านค้าหลายๆร้านขายสินค้าเหมือนกัน แล้วก็ราคาเท่ากัน เวลาเราอยากซื้อสินค้าเราก็ทักร้านค้าเหล่านั้นไปพร้อมๆกัน ร้านไหนตอบมาก่อน เราก็เลือกร้านนั้น เราจะเห็นว่าการแข่งขันบนโลกออนไลน์อะค่ะ วัดกันเป็นเสี้ยววินาทีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างต่างๆที่ผ่านมานะคะ พฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนไป คือต้องการความรวดเร็วมากขึ้น และสามารถที่จะเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือหา value proposition ของธุรกิจตัวเองให้เจอ และทำยังไงก็ได้ที่เราจะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดและรวดเร็วที่สุดนะคะ และจากตัวอย่างที่ดิฉันได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะ การที่โกดักถูก disrupt ไม่ได้แปลว่าโกดักตามไม่ทันเทคโนโลยีนะคะ แต่เป็นเพราะสาเหตุหลักก็คือโกดักไม่มีความสามารถมากพอในการที่จะควบคุมโมเดลธุรกิจใหม่ๆที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงได้ และที่สำคัญเลยก็คือโกดักยึดติดอยู่กับความสำเร็จเดิมๆของตัวเอง คิดว่าลูกค้าค่ะยังนิยมอัดภาพอยู่ แต่เมื่อการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเข้ามานะคะ เมื่อกล้องรวมกับโทรศัพท์ได้ทำให้ความนิยมในการอัดภาพเนี่ยลดน้อยลงไป และคนนิยมแชร์ภาพบนโซเชียลมีเดียมากขึ้น สิ่งที่โกดักเจอก็คือเขาตัดสินใจผิดพลาดนะคะ เพราะว่ามันเกิดโมเดลทางธุรกิจใหม่ๆขึ้นมา นั่นก็คือการแชร์ภาพบนโลกโซเชียลมีเดีย ดังนั้นจากตัวอย่างนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในโลกของดิจิทัลเนี่ย มันไม่ใช่แค่การนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ แต่มันจะต้องเกิดจากการที่เรารู้ว่า value proposition ของเราอยู่ตรงไหน และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างไรนะคะ และแนวทางที่จะทำให้บริษัทหรือว่าธุรกิจอยู่รอดในโลกของดิจิทัลได้นะคะ ส่วนหนึ่งนั่นก็คือการทำ Digital Transformation ค่ะ และนี่คือภาพโครงสร้างในการทำ Digital Transformation นะคะ แน่นอนว่าก่อนที่เราจะทำ Digital Transformation นะคะ เราจะต้องรู้ว่า value proposition หรือความต้องการของลูกค้าคืออะไร อยู่ตรงไหน แล้วเราจึงค่อยเลือกว่าจะเริ่มต้นอย่างไร โดยมีแนวทางอยู่ สาม วิธีนะคะ นั่นก็คือ Customer Experience หรือการวิเคราะห์ความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภค เพราะในยุคนี้ค่ะ การแบ่งลูกค้าตามพื้นที่ เพศ อายุ คงไม่เพียงพออีกต่อไป เราต้องรู้ถึงพฤติกรรมและความต้องการจริงๆของลูกค้า และต้องทำให้สามารถตอบสนองความต้องการแบบเฉพาะเจาะจงกับลูกค้าแต่ละคนให้ได้นะคะ หรือที่เรียกว่า personalization นั่นเอง ส่วนข้อ สอง ก็คือ operational process การที่จะให้บริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งคือกระบวนการหรือระบบที่อยู่ภายในบริษัท ที่ต้องปรับลดขั้นตอนที่ซับซ้อนลง เพื่อให้สามารถตอบสนองได้รวดเร็ว และเป็นอัตโนมัติมากขึ้น ข้อ สาม นะคะ Business Model แน่นอนว่าหาก ซี อี โอ หรือผู้บริหารยังไม่เห็นความสำคัญ และยังใช้โมเดลธุรกิจแบบเดิมๆ เราจะไม่สามารถ transform ได้เลยนะคะ ดังนั้นการจะทำ Digital Transformation ให้สำเร็จได้ จะต้องอาศัยทั้งความเป็นผู้นำวิสัยทัศน์ และการปรับเปลี่ยนวิถีการดำเนินธุรกิจขององค์กรด้วย และสิ่งที่จะสนับสนุนให้การทำ Digital Transformation สำเร็จได้ก็คือ Data หรือว่าเทคโนโลยี และก็การทำ Design Thinking นะคะค่ะ และแน่นอนว่าการทำ Digital Transformation มันไม่มีกฎตายตัวนะคะ ไม่ได้หมายความว่าบริษัทหนึ่งที่ทำสำเร็จ แล้วอีกบริษัทหนึ่งจะสำเร็จตามนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะก็คืออย่ายึดติดกับความสำเร็จนานเกินไป สิ่งที่เราทำสำเร็จในวันนี้ค่ะ พรุ่งนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้ อย่างคำพูดของเจ้าสัวธนินทร์ เจียรวนนท์นะคะ ประธานอาวุโสของเครือเจริญโภคภัณฑ์เคยพูดไว้ว่าความสำเร็จนะคะ ดีใจได้แค่วันเดียวนะคะ ค่ะ และสิ่งที่ดิฉันเล่ามาทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือการที่ภาคธุรกิจจะต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในยุคดิจิทัล ส่วนเราในฐานะคนธรรมดานะคะ ก็ต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกัน และยิ่งเราทำงานใน ถ้าเราทำงานเกี่ยวกับเอกสาร งานแอดมิน หรือว่างานที่เป็น routine แน่นอนว่าในอนาคตเราอาจจะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ หรือว่า robot นะคะ ดังนั้นหลักการสำคัญในการที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ในยุคดิจิทัล คือเราจะต้องมีการปรับตัว สอง ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือการรู้เขาแล้วก็รู้เรา รู้เขาก็คือการที่เรารู้ว่าเทคโนโลยีหรือว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหน ส่วนรู้เราก็คือรู้ว่าเรามีความต้องการอะไร แล้วอยากจะทำอะไรนะคะ แน่นอนว่าถ้างานที่เราทำอยู่มันคืองานรูทีน สิ่งที่เราต้องปรับตัวก็คือ งานที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้ด้วย เอ ไอ หรือ robot เลย นั่นก็คืองานที่มีความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องพัฒนาตัวเอง เรียนรู้หาสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้เทคโนโลยีไม่สามารถที่จะเข้ามาทดแทนได้นะคะค่ะ และสุดท้ายนะคะที่ดิฉันอยากจะฝากไว้ก็คือ อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะคะ วันนี้เราอยู่กับโลกดิจิทัล แต่วันข้างหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรที่มากกว่าดิจิทัลหรือเปล่า ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือการปรับตัวแล้วก็การพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งเราพัฒนาตัวเองได้มากแค่ไหนนะคะ เราก็จะมีโอกาสและทางเลือกได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ